มาจ้า มาจ้า ตลาดเช้าที่หมู่บ้านเอื้ออยุธยานะคะ จะมาเจอร้านเจ๊สุนะคะ ร้านเจ๊สุคนสวย วันนี้ขายอะไรจ๊ะ
ต้มเลือดหมูจ้า
ต้มเลือดหมูนะคะ ทุกอย่างทำเองนะคะ อันนี้ก็จะมี
ไส้
ไส้ อะไรนะคะ
เจียมจี้
เจียมจี้
อันนี้ม้าม
ม้าม
อันนี้หมูชิ้น
หมูชิ้น
กระเพาะ
กระเพาะ
หัวใจ
หัวใจ ตับ
ก็หมูสับ
หมูสับ
เลือด
อันนั้นเลือดอะไรจ๊ะ
เลือดหมูต้ม
เลือดหมูต้ม
อันนี้กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว โอ้โห กระเทียมเจียวทำเองนะคะ
เองแล้วมีกากหมูด้วย
แบบนี้ด้วย อันนี้เป็นกากหมู อันนี้
พิเศษด้วย
ทำเองเหรอคะ
ทำเองจ้ะ
ทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ โอ้ย น่าทานมากเลย ด้านนี้ก็จะผักสดๆ เขียวๆ เลยนะคะ ขอดูหม้อน้ำซุปหน่อยจ้า ว้าว ร้อนๆ เลยนะคะ ตั้งเตาแก๊สตรงนี้เลยค่ะ นี่เจ๊สุนีนะคะ มาขายได้กี่วันแล้วจ๊ะ
3 วัน แม่ค้าใหม่ 3 วันจ้ะ
แม่ค้าใหม่ 3 วันนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยน้ำซุปนะคะ ลองมาอุดหนุนได้นะคะ มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ ทำสะอาดสะอ้านมากเลย นี่แม่ค้านี่พัดวี ก็คือไม่มีแมงวันตอมเลยนะคะ
เก้าอย่าง
ทั้งหมด 9 อย่างนะคะ ทุกคน อย่าลืมมาอุดหนุนนะ
เสียกระเทียมเจียวนะจ๊ะ
ค่ะ ตรงข้ามกับร้านผักเฮียหร่อยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะ เช้าของวันนี้จ้า